หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมป๋าหัด ก็จะเรียกกันว่าป๋าหัดป๋าหัด ชื่อจริงก็คือป๋าหัดชัยนะครับ
อืม
ก็งานส่วนใหญ่ที่ไปทำ คนก็จะติดขัดในเรื่องของงานของสถานที่ ก็ทีมงานผมอาจารย์พัฒน์ก็ไปดำเนินการแก้ไขในสิ่งที่ขาดตกบกพร่อง หรือสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ เมื่อทำแล้ว ชีวิตก็จะดีขึ้น สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็อาจจะหายไปเลย หรือ สิ่งของบางอย่างที่เราเดินทางไปตามที่ต่างๆ และเราไปนำ ติดตัวกลับมาโดยไม่รู้สาเหตุ เช่น เดินไปทางสามแพร่ง อาจจะไปเหยียบย่ำหรืออะไรก็ติดเท้ามา มันก็จะมาอยู่ที่บ้านหรือมาอาศัยอยู่ที่บ้าน ซึ่งถ้าเราจิตอ่อน ของพวกนี้ก็จะเข้า แทรกแล้วก็ อยู่ในบ้านเรา เพราะฉะนั้น ถ้า เกิดเหตุขัดข้องหรือ เอ่อ คิดว่าไม่ดีนะสิ่งนี้มันมีจริง ก็สามารถปรึกษากับอาจารย์พัฒน์และทีมงานได้ เพื่อไปดำเนินการแก้ไขให้ดีขึ้น นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราจะทำในสิ่งที่ มันไม่ดีให้ดีขึ้น หรือดีก็จะดีขึ้นไปอีก อาจจะมีการติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะได้ดำเนินการแก้ไขให้ดีขึ้นครับ ครับ ขอบคุณครับ